สวัสดีครับมาต่ายครับ
สวัสดีค่ะพี่เปียก
วันนี้มาต่ายเนี่ยเป็นในทีมงานของพี่เปี๊ยกแมงเม่าสำราญนะครับ จะเก่งการเก็งกำไรในหุ้น ขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือหุ้นชุด A ชุด B นะครับ ชุด C ก็ด้วยก็ก็เล่นได้นะครับ วันนี้มาต่ายเอาหุ้นอะไรมาคุยให้พี่เปี๊ยกฟังครับ
หุ้น IVL นะคะ บริษัท Indorama Venture ค่ะพี่เปียก
โอเค เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ เรามาดูกราฟกันก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าตัว IVL อะค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ปรับตัวตลาดปรับตัวลงมาแรงอะนะคะ แต่ว่า IVL ก็สามารถยืนเหนือเส้น ห้าสิบ วันได้นะคะ ประมาณ สี่สิบสองบาทห้าสิบ สี่สิบสามอะค่ะพี่เปียก น่าสนใจในการเก็งกำไรมากเลยค่ะพี่เปียก
อืม
แล้ววันนี้ตลาดกลับนะคะ IVL ก็กลับขึ้นมาด้วยอะค่ะพี่เปียก
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงแนวรับประมาณ สี่สิบสาม น่าสนใจค่ะ สี่สิบสองจุดห้า
ครับ
สี่สิบสาม ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกราฟมันนะคะ จะเห็นได้ว่ากราฟ IVL อะค่ะ มันเพิ่งเริ่มฟื้นขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเวลาลงมาเนี่ย ตรงเส้น ห้าสิบอะค่ะ ก็คือรับอยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ค่ะพี่เปียก เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะ ว่าตัว IVL อะค่ะ เขาทำธุรกิจอะไรบ้างนะคะ ลักษณะการทำธุรกิจของเขานะคะ แบ่งออกเป็น สาม ธุรกิจหลักๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง เพชรนะคะ ก็จะเป็นธุรกิจพวกบรรจุ บรรจุภัณฑ์พลาสติกขึ้นรูป ธุรกิจพลาสติกเพชร แล้วก็ธุรกิจรีไซเคิลอะค่ะ อย่างที่เราเห็นทั่วไปก็คือจะเป็นขวดน้ำพลาสติกอะค่ะพี่เปียก หรือว่ากล่องบรรจุอาหารนะคะ
อืม
ธุรกิจที่สองนะคะ เป็นธุรกิจสารตั้งตั้งต้นนะคะ ก็คือตัวย่อในศัพท์สารตั้งต้นของเขาก็คือ ไอ โอ ดี อะค่ะ ไอ้พวกนี้ก็จะเอามาทำพวกเป็นส่วนตั้งต้นที่ไปทำยาฆ่าแมลงค่ะ
อืม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้านประมาณนี้ค่ะ ธุรกิจที่สามนะคะ เป็นธุรกิจไฟเบอร์ค่ะ ในส่วนนี้เขาจะเป็นแบบธุรกิจผลิตภัณฑ์เส้นด้าย แล้วก็ไปทำเสื้อผ้าค่ะพี่เปียก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาไปทำก็เป็นเอ่อ ไอเนี่ยค่ะ ยางรถยนต์นะคะพี่เปียก เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการแล้วก็โครงสร้างรายได้ของบริษัทนะคะ quarter สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะค่ะ บริษัททำรายได้นะคะ ก็คือเทียบแล้วครึ่งปีนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เทียบปี สองสิบ นะคะ รายได้ในปีสองครึ่งแรก สองพันยี่สิบเอ็ดอะค่ะ ทำได้อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านเหรียญค่ะ เติบโตอยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าสัดส่วนรายได้เขาอะค่ะ มาจากเพชร ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านเหรียญนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยธุรกิจไฟเบอร์นะคะ ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านเหรียญค่ะ แล้วก็เป็นสารตั้งต้นนะคะ ไอ โอ ดี นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านเหรียญค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูในสัดส่วนของงบการเงินกันนะคะ จะเห็นได้ว่ากำไรต่อหุ้นนะคะ ครึ่งปีแรกนะคะ เขาอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า บาทต่อหุ้นนะคะ
ครับ
อันนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเทียบกับปีที่แล้วอะค่ะ ปีที่แล้วทำได้แค่ สามสิบ ศูนย์จุดสาม บาทต่อหุ้นเองอะค่ะพี่เปียก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครึ่งปีหลังเนี่ย นักวิเคราะห์ก็คาดว่าบริษัทน่าจะทำกำไรได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำได้เท่าเดิมคูณสองนะคะ ก็เกือบเท่ากับปีหกหนึ่งเลยนะคะ ประมาณสี่จุด
ครับ
สี่จุดห้า สี่จุดหก ได้เลยอะค่ะพี่เปียก
ครับผม
เพราะฉะนั้นในในส่วนของตัว IVL แล้วอะค่ะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะกลับไปที่ในปีหกหนึ่งได้นะคะพี่เปียก
โอเค
เดี๋ยวเราไปย้อนดูกราฟอีกทีนึงว่าในปีนั้นเขาทำได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ครับ
อ่า เราดูกราฟมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรับของ IVL อะค่ะ อยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า สี่สิบสาม แถวนี้ซื้อเก็งกำไรได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปได้ถึงประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ถึง ห้าสิบ อะค่ะพี่เปียก
โอเค
ถ้ากำไรดีตามคาดนะคะ ใน quarter ที่เหลือก็คือไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสสี่อะค่ะ มีโอกาสกลับไปแถวๆหกสิบได้เลยนะคะ
โอเค
ค่ะ แล้วก็ในส่วนการจ่ายของปันผลของเขาอะค่ะ ปีหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
หนึ่งจุดห้าแปด เพราะฉะนั้นเหมาะกับการเล่นเก็งกำไรนะคะ
อืม
จะไม่เหมาะกับการเล่นเพื่อปันผลนะคะ
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้ลงมาที่โซนแนวรับประมาณนี้ค่ะ ก็ซื้อเก็งกำไรไม้แรกได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ปิดไปที่ประมาณ สี่สิบสาม ประมาณนี้ค่ะพี่เปียก
ครับ
สรุปนะคะ IVL เล่นเก็งกำไรนะคะ แนวรับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม นะคะ ขายที่แนวต้าน สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ ค่ะ แล้วถ้าระยะยาว ไตรมาสสามและไตรมาสสี่เป็นไปได้นะคะ ก็มีโอกาสได้ถึง หกสิบ นอกจากนั้นนะคะพี่เปียก consensus เขาประเมินไว้อะค่ะ ในในเว็บ Settrade นะคะ นักลงทุนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก็คือเขาให้ อี พี เอส เฉลี่ยค่ะ อยู่ที่ สามจุดหกหนึ่ง ค่ะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสามเจ็ด นะคะ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า ค่ะ แล้วก็เป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า เลยค่ะพี่เปียก
ครับผม
ค่ะ
โอเค ขึ้นสไลด์สุดท้าย
ถ้านักลงทุนสนใจการลงทุนในในรูปแบบของต่ายนะคะ ก็สามารถติดต่อต่ายมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ สอง สี่ หก นะคะ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ก็ได้ค่ะ ที เอ ไอ สองห้าสองเก้า นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ มาต่ายครับ เจอกันสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ